สวัสดีครับ วันนี้ Thisisgame เรามาอยู่กับอุปกรณ์ gaming สาย PlayStation ที่ผมคิดว่าหลายๆคนโหยหาณตอนนี้ที่สุดเลยครับ กับ PlayStation VR รุ่นที่ สอง นะครับ นี่คือ PlayStation VR รุ่นที่ สอง ที่กำลังจะจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการและ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่าภายในกล่องของ PlayStation VR สอง เขามีอะไรมาให้เราบ้างไปชมกันครับ เปิดกล่องออกมาเราจะเจอกับโลโก้ PlayStation สวยงามอย่างนี้เลย เปิดเข้าไปอีกปุ๊บเราจะเจอกับอีกหนึ่งชั้นครับที่จะมาพร้อมกับกล่องขาวหนึ่งกล่องนะครับซึ่งภายในกล่องนี้มีอะไรเรามาเริ่มดูกันก่อน กล่องอันนี้นะครับเปิดออกมาเราจะเจอกับคู่มือการใช้งานของ PlayStation VR ตัวนี้นะครับซึ่งคู่มือนี้นะครับจะมีทั้งหมด สี่ ภาษาด้วยกันครับแต่ไม่มีภาษาไทยนะจะมีอังกฤษมีเหมือน Chinese Tradition กับ Simplify ครับแล้วก็ภาษาเกาหลีนะครับนี่คือคู่มือที่เขามีมาให้เรานะส่วนอันอื่นนะครับภายในกล่องก็จะมีหูฟังมาให้เราด้วย ทรงที่เอาไว้สำหรับใช้กับ วี อาร์ โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มี Ear Tips มาให้เราเพิ่มด้วยครับน่าจะเป็นไซส์ S M L ครบเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นสายครับเป็น ยู เอส บี Type A to Type C นะครับใช้ในการเชื่อมต่อกับเจ้า PlayStation VR ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องใหญ่ใบนี้ว่าภายในนี้มีอะไรมาให้เราอีกครับไปไปดูกันต่อครับเปิดออกมานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยชัดเจนแน่นอนครับคือตัวแว่น วี อาร์ รุ่นที่สองครับสวยมาก นี่คือฝั่งซ้ายหยิบออกมาจะเจอกับแว่น วี อาร์ นะครับส่วนฝั่งขวาเมื่อเราเปิดออกมาก็จะเจอกับ วี อาร์ ทู Sense Controller นะครับมีการออกแบบที่สวยงามนะครับสไตล์คือแบบจับได้กระชับพอดีมือเลยครับซ้ายขวาแล้วก็ปุ่ม Controller นะครับก็จะมีอนาล็อกอยู่ตรงกลางเหมือนกันครับซ้ายขวาเนาะแล้วก็จะเป็นปุ่ม Start แล้วก็ Select นะครับแล้วก็มีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เอ็กซ์ โอ มาครบแล้วครับแล้วก็ แอล อาร์ ก็อยู่ด้านหลัง แอล หนึ่ง แอล สอง อย่างนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อยู่ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบปุ่มที่จับได้ง่ายครับแล้วก็กดได้คล่องมากครับสำหรับเจ้า Sense Controller รุ่นนี้นะครับส่วนแว่น วี อาร์ ทู นะครับเขาจะแบ่งความละเอียดหน้าจอฝั่งซ้ายและฝั่งขวาออกเป็น สองพัน คูณ สองพันสี่สิบ พิกเซลนะครับทางด้านซ้ายและด้านขวารวมกันก็คือมีความละเอียดที่สูงมากในระดับ สี่ เค ได้สบายๆเลยครับและระยะมุมมองในการมองนะครับเวลาที่เราใส่มองซ้ายมองขวาขึ้นลงอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีมุมมองที่เราสามารถมองได้อยู่ในระดับหนึ่งร้อยสิบ องศาเลยครับเรียกได้ว่ามีมุมมองที่กว้างมากๆในการรับชมครับส่วนเซ็นเซอร์ของ PlayStation VR ทู ตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเขามี motion sensor ถึงหกเซนเซอร์เลยแล้วก็มี ไอ อาร์ proximity มาให้ด้วยส่วนด้านหน้าของตัว วี อาร์ ทู นะครับเราจะเห็นจุด สี่ จุดตรงนี้เนาะซึ่งจุด สี่ จุดตรงนี้คือกล้องนะครับเป็นกล้องเอาไว้เพื่อติดตามแว่นแล้วก็ตัว controller ของเรานะครับส่วนกล้องไม่ได้มีเพียงแค่สี่ตัวตรงนี้นะครับ และภายในแว่น วี อาร์ ตัวนี้เขาก็จะมีกล้อง ไอ อาร์ เอาไว้จับตำแหน่งของตาเราด้วยเช่นกันครับ เรียกได้ว่ามีความล้ำมากๆ ส่วนสายเชื่อมต่อของแว่น วี อาร์ นะครับจะเป็นพอร์ต Type C เอาไว้เชื่อมต่อกับ PlayStation ห้า นะครับ ตัวสายมีความยาวมากๆครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดแกะออกมาเสียบกับ Play ห้า แล้วก็ไปเล่นเนี่ยทำให้เราเล่นได้อย่างสนุกสนานสบายใจอย่างแน่นอนครับ และก็ตัว controller เองนะครับก็จะรองรับการชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C เช่นกันครับ เรียกได้ว่าทุกอย่างมีความสะดวกของผู้ใช้งานยุคนี้ครับที่แต่ละบ้านก็น่าจะมีสาย Type C มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องก็มีสาย Type C มาให้เราพร้อมเรียบร้อยต่อการชาร์จ และก็ในการใช้เลยครับสำหรับแกะกล่อง PlayStation VR รุ่นที่ สอง ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์ Thisisgame Thailand ของเรา ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ